ผู้ใหญ่บอย ท่านผู้ใหญ่ทนงศักดิ์ ออกปั้น ซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านนะฮะ หมู่ที่ 15 โอ้โห สุดยอดนะฮะ ตำบลหนองตากยานะ 16 หมู่บ้าน ท่านกำนันปกครอง 16 หมู่บ้าน ท่านกำนันนี่มีผลงานสุดยอดประทับใจผมจริงๆ เลยนะ ผมก็ประทานผ่านให้
คุณพี่จันยาไทยรัฐยิ้มด้วยฮะ อย่ายิ้มมาก อย่ายิ้มมาก
แก้วประดิษฐ์หรือพี่จันยาไทยรัฐนะครับ ท่านนะครับ พี่วิเชียรนะครับ ประธานสื่อมวลชนจังหวัดราชบุรีนะครับ ก็เรียนท่านพันตำรวจเอกอนันต์ไพศาล แดนดอนไพรนะครับ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสำโรงนะครับ คุณอารีตันทยกุลนะครับ อดีตนายกเทศมนตรีตำบลหนองตากยานะครับ เท่าที่เห็นนะครับ ไม่ทราบว่ามีใครมาบ้างนะครับ ท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับของตำบลหนองตากยา
กราบเรียนสวัสดีท่านกำนันนะครับ ท่านผู้ใหญ่บ้าน และก็พี่น้องประชาชนชาวตำบลหนองตากยาทุกๆหมู่นะครับ ที่มาร่วมแสดงความยินดีกับผู้ใหญ่บอยในวันนี้นะครับ ก็คงไม่มีอะไรมากนะครับ ผมก็ขอให้แสดงความยินดีกับผู้ใหญ่บอยด้วยนะครับ ที่ได้รับเลือกให้เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 15 หนองกระโดนน้อยนะครับ ก็นับว่าต่อไปเราจะมีภาระที่ต้องรับผิดชอบกับพี่น้องประชาชนมากยิ่งขึ้น เหมือนกับเราเป็นพ่อบ้านของเขา เพราะฉะนั้น
ในบรรยากาศอันดีนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ใหญ่ แล้วก็ขอให้ดูแลลูกบ้านไปด้วยความเรียบร้อย แล้วก็เจริญก้าวหน้าต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ
มีทั้งตำรวจ มีทั้งทหาร มีทั้งทหาร
ทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ดูแลลูกบ้านให้ดีนะครับ คือตำแหน่งเนี้ยเป็นตำแหน่งที่เสียสละนะ ไม่ใช่ว่าตำแหน่งที่เราจะคิดว่าเราจะดำเนินการหน้าที่ของ
ครับ เรียบร้อยครับ
ยืนเป็นแถวเป็นแนวถ่ายรูป
พี่ยักษ์ไม่มองมาทางนี้
ถ่ายรูปกัน
วันนี้ก็ขอแสดงความยินดีนะคะ เพราะว่าไม่รักกันจริงวันนี้ไม่มานะคะ เพราะฝนตกหนักมาก เลยโทรมาถามทางนี้ว่ามาได้ไหม ถึงจะแต่งตัวมา นึกว่า
เมื่อวานซืนไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะว่าตำแหน่งผู้ใหญ่กำนันนี้มันเป็นตำแหน่งพระราชทานแล้วไม่มีนะ รู้จริงรู้มากด้วย แล้วโอ้โหรู้สุดยอดได้ขอสรรเสริญท่านเลยนะ
หากได้นวลน้องมาประคองสักคืน เงินแสนเงินหมื่นก็บ่ได้ ตามองเดิน โอ้ยงาม งามจริงๆแม่คุณเอ้ย งามไส้เลยทีเดียว เฮ้ย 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 ถวายเจ้าที่เจ้าทาง สวยก็จริงนะสาว เอาแล้วก็จริงนะน้อง แม่มีทองแล้วจะให้แต่ง ครั้นแล้วก็ถึงยามแลงแล้วจะพาน้องตัวเดิน เลินแล้วก็จริงนะน้อง ไอ้สมัยแก้มนางห้องปากเศร้าเดิน หากได้นวลน้องมาประคองสักคืน เงินแสนเงินหมื่นก็บ่ได้เป็นตามอง
ปิติเป็นอย่างยิ่งครับ วันนี้ฝนก็ตกลงมา แขกพ่อแม่พี่น้องที่เคารพนับถือทุกท่านก็มา เป็นเกียรติร่วมฉลองรับตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านของกระผม แต่ผมก็พูดได้